ครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่ง กรงไก่แจ้นะครับ แล้วก็กำลังทยอยทยอยจัดส่งให้นะครับ มาดูการแพ็คบ้างนะครับ เราแพ็คเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้เลยนะครับ ล้อมรอบนะครับ แล้วก็รองท้ายไปนะครับ เพื่อป้องกันการกระแทกนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าตัวทุกอย่างมันซ่อมแซมได้ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วอุปกรณ์ในการเปิดก็คือเราจะต้องใช้ท้ายแม็กนะครับ หรือไม่ก็ ไขควงแบนนะครับ งัดซึ่งตัวนี้แม็กตัวนี้เราจะยิง ยิงไปตามโครงไม้นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็งัดตัวนี้ออกฟิวเจอร์บอร์ดก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราไว้ปิดช่องลมต่างๆบางทีช่วงอากาศหนาวเนี่ยนะครับ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ การแพ็คแบบนี้ก็คือทางไปรษณีย์ไทยก็คือไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ ส่งบริการส่งถึงบ้านหน้าบ้านเลยนะครับ ในในกรณีที่ไปรษณีย์นั้นๆมีนะครับ ถ้าเกิดว่า ทางทางไกล ก็คือตัว อาจจะต้องมารับที่ไปรษณีย์อีกทีนะครับ ขนาดก็คือ หกสิบ เซนสูง หกสิบ เซนลึก หกสิบ เซนเท่ากัน ฉะนั้นเวลาที่ เรามีไก่เพิ่มขึ้นเราก็สามารถสั่งไปเพิ่มเทิร์นขึ้นได้นะครับ อย่างเงี้ยความสูงก็อยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ ช่องละ หกสิบ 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 นะครับ เหมือนกับลูกเต๋านะครับ สามารถซ้อนเรียงกันได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือจะวางเป็นแนวนอนก็ได้นะครับแนวตั้งก็ได้นะครับ ตัวฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเราก็รองด้านล่างไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีกระดาษกองมุมต่างๆ เชือกนี่ก็เป็นเชือกสองชั้นนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ กระดาษเนี่ยจะเอาไว้สำหรับกันเวลาที่สี แล้วเกิดความคมนะครับ นี่ก็เราก็ safety ไป พยายาม safety เท่าที่จะทำได้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ กระดาษรองตามมุมต่างๆ ไม่ให้เชือกขาดนะครับ ตัวนี้นะครับยังไงถ้ามีปัญหาหรือได้รับแล้วยังไงก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ มีบริการหลังการขายดูแล ให้ให้คำปรึกษาให้นะครับสำหรับคนที่สั่งกรงไก่แจ้ด่านเกวียนนะครับ อันนี้ก็ชุดนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ สวัสดีครับ